สวัสดีค่ะพี่น้อง
ถึกใจแล้วเนาะลูกเนาะ
เชื่อค่ะ
คือว่าใส่เสื้อน้ำเพิ่น
เออเอาไว้ใส่ตอนแสดง อืม
เดี๋ยวค่อยไปเติมหนาเด้อ
ครับ
เราเบิดแล้ว
ยังจะไปเติมอีกอยู่ติ
เอาอาจารย์แม็กกี้เล่นโลดเพลงใดเจ้าร้องเอา
ให้เจ้าร้องแหม่
นี่
โอ้ย
เออเอาหลานสาวเจ้าภาพสนะ
หลานสาวเจ้าภาพ
แม่น
มานั่งสับหลับอยู่หน้าเวทีนั่นบ่
บอนุ่มเหี่ยวตับสาบ
เอา
พี่น้องผู้เบิ่งทางบ้านถ้าจำได้ก็จะบอกหมู่เด้อว่าข่อยเป็นไผ
โอ้ ย
ปิดตาตา
โอ้ยไอ้ลูกกูเนี่ย
แม่ปัน
ดวงใจเอ้ยทำไมฮะ
โอ้ย
โอ้ย
สาวเจ้าภาพนี่ก็เจ้าว่าบ้าง
เอา
คนได้ยินเบิดที่เบิดกันได้ไรสด
มันไม่ได้ขึ้นนักกีตี
ดวงใจเอ๋ยมันโอ้ย
พระเอก
น้อยเขาเตรียมเสียบเราเด้อเสียบเราเด้อมึงเห็นดีๆเขา
เอาไหมเอาไหมสันเอาไหม
หลานสาวเจ้าภาพมานั่งสับหลาบอยู่หน้าเวที
เออเออ
แม่ปานมาให้กำลังใจเลยเด้อพ่อเด้อสู้เขาพ่อ โอ้โห
หลานสาวเจ้าภาพนุ่มเหี่ยวตับสาบอยู่หน้าเวทีมีแต่หน้าตาดีๆมาลำมานี้ไอ้แสนดีใจ ถือดอกกุหลาบบ่ทราบบ่เตรียมไม่มอบให้ใคร ถือพวงมาลัยสองคอของไอ้ยังมั่งนะเออจัดงานใหญ่ๆมีแขกมากมายมาเอาบุญนำคืนนี้เขามีหมอลำสาวคนงาม
สองหมื่นแล้วสองหมื่นแล้ว
หลานสาวเจ้าภาพมีแฟนหรือยังละเอออายโสดเสมอถ้าว่างละเออขอเบอร์โทร
ให้มันลองจ้า
เอาฟอนพี่น้องฟอน
หน่อย
เฮ้เฮ้
โอ้ยยิ้มเจ้าให้ในใจเหงาเต้นตุ้มเต้นเตือนโอ้ยยิ้มเจ้าให้ในใจเหงาเต้นตุ้มเต้นเตือนสวยเหลือเกินหลานสาวเจ้าภาพอยากทราบเธอนางใจยังบางดูบอกกับกับสาวผู้มาฟังลำอะไรงานคืนนี้โตเทนี้ศิลปินตะตำไปหาลำตัวอื่นว่าเคยพ่อผู้งาม เจ้าภาพใจดีแถมมีหลานสาวมากมายสนุนช่วยลดราคาปีนี้รับสามแสนห้าปีหน้าสิลดให้สามแสนสี่
เออ เออ
หลายกว่าเก่าจำมัน คอยท่าถือใบสัญญากับเธอทันที ก่อนเมื่อวันงานสองเฮาค่อยมาพ่อกันอีกทีมักหลานเจ้าภาพคืนนี้มาลำพีอายก็ดีใจ
ฟ้อนพี่น้องฟ้อน
ลำไปในหัวใจมันเจ้า ลำไปในหัวใจมันเจ้าลานสาวเจ้าภาพยิ้มทรงอยากสิลงไปนั่งนา น้ำเจ้าอยู่ยังคืนอายมายืนห้องเพลงจีบเจ้าสุขหลานสาวเจ้าภาพคืนนี้จะแม่นดูดีแท่โนโน แท่โน โน จบแล้วบ่ จบแล้ว โอ้จบแล้ว
ไปไป พอหอดคิวละแล้วประเทศนี้
หลังจากจบเพลงนี้ครับเรียนเชิญเจ้าภาพขึ้นมากล่าวเปิดงานนะครับ
หลานสาวเจ้าภาพ
คนละ
คนละหลัง
ไม่สิลาลาก็สิ
อันนี้คือลำเปล่า
ลำเปล่า
ลำเปล่าลำเปล่า
หลังจากจบเพลงนี้เรียนเชิญเจ้าภาพนะครับ
เมื่อลำเบาผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องพี่อายนั่งจะสายเพื่อรอคอยคุณแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มี
อีกเพลงหนึ่งมา อีกเพลงหนึ่งบอกว่าเพลงไหน
นักตนความตรงข้างในก็ยังตัวหาบ่มีบางเว้นตั้งแต่เส้นบันไดจนเก่าทุกคำแรงขอเจ้าประตูเขามันมา
แน่พี่จ๋าอย่าให้พี่วัน
เอาขึ้นได้ไหม
ก็ไปเบาเลยสองว่าสอนหักเริ่มต้นความเก่าเขาหลังใจก็ยังโทรหาบ่มีบางเว้นนั่งเดินเส้นบันไดจนเก่าทุกกำลังมาเศร้าไอ้พวกเขามันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่น้ำจะนั่งไอ้เรียนอยู่ลำเปล่าอายอยู่ลำเปล่าอายเอาพ่อซอยกันพ่อ
ฟอนฟอนฟอน
เออขัดของละขัดของแนวได้ขัดของละขัดของแนวได้เด้อใจไอ้อ่อนเลยหนุ่มเนื้อหรือบ่าวคงเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสันเลย หักเดียวนั้นก็คืออายนั่งอยู่ซ้ายเพื่อรอคอยคุณนะแต่เช้ายันบ่ายเสียสูญหรือว่าบุญของเขาบ่มีหรือว่าบุญของเขาบ่มีเหลือให้พี่บางดีบางห่วงเหลือให้พี่บางดีบางห่วงไม่เบาเลยเศร้ามาสนหักเดียวความเก่าของหลังฉันยังโทรหาบ่มีบางเป็นทักเธอเส้นบันไดจนเก้าทุกแรงว่าเศร้าไอ้โทเขามันมาใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่ใจอ่อนลาผู้พี่ไปใส่น้ำจะนั่งไปเรียนอยู่ลำเปล่าอาย อยู่ลำเปล่าอาย
อีกเพลงหนึ่งลูกอีกเพลง
เอาพ่อเอา เอาเอาพ่อหนึ่งเพลง
เขื่อนลำเปล่า
โอ้ย
นี่ไงลองได้ล่ะแดงช้าที่ทาห่างเอาไป
ปากโกดปากโกด
คุณลองเลยดิ
กุหลาบแดงมา
เอามา เดี๋ยวจะพูดจัดรถไหม
พระเอกหน่อยเสียงดีอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องเขา
ไอ้ที่บอกเนาะ
บอก
สิบสี่
สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
เขาที่หลง
สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นั่งกับน้องเจอสายที่ถือดอกไม้ไม้สียังคิดบางครั้งเขานั้นคุยกันเคยเอาหัวลงตักพักพิงอิงร่างตั้งจากในหรือว่าลืมแล้วนอสายเรื่องพอมันนั่นในใคร หัวใจพี่มอบเลยนะกุหลาบสีแดงมัน
มาแล้วบัดนี้
จิตของพี่ สบายดวงจิตของพี่สบายผู้เป็นกระต่ายหมายใจก็ยอมสองเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิพ้นจอมจำบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา
แต่เจ้าภาพ เจ้าภาพมาเปิดงาน
กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะหล่นลงพื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่ไกลซึ่งความมา
เจ้าแม่จ้า
โอ้ยเป่าขี่คือเต้นดีแท้วะ
ขึ้นมาบ้านเฮือนสันบนเก่าเขาบินหาเจ้าขึ้นเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางให้ขึ้นพ่อคนส่งเด้อนางขันบ่บางขึ้นใจส่งขึ้นเด้อนองให้ส่งคืนเด้อนางนอง ขอบคุณหลายๆครับผ
สวดสวด
ม ผ่านพ้นไป
เป็นจังใด
ช่วงแรกดิ
ช่วงแรกก่อน
พาพี่น้องมวนซืน
ก่อนที่สิทำการแสดงมือนี้นะ
มา
ครับผม
จ๊ะเอา
เขาก็มีนะครับ
ตอนนี้กะไก่เวลาเขามาแล้ว
เมียน
นั่นแหละ
ที่ทีมงานเขาสิได้เริ่มคอนเสิร์ตให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน
ครับผม
เปิดงานก่อน
เสียนุ่นจ๋ามีอีหยัง
เปิดงานก่อน
คุยกับพี่กับน้องบอ
ครับอันนี้ก็ผ่านไปนะครับแค่เป็นน้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
ครับ
น่ะไปอยู่ศรีสะเกษแล้วสิไปน้ำจิ้มนะ
จิ้มก็จิ้มซะนะอ่า นะครับแล้วเหลืออีก มากมายหลายอย่างในคืนนี้
อันนี้บทท่านได้เริ่ม
เมียนครับเจ้าภาพยังไม่เปิดงานนะครับก่อนที่เจ้าภาพเปิด
อืม แอน
เอาเดี๋ยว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 
งาน
อันนี้พระท่านได้เริ่มมันนี่
บ่แล้วเนาะ
ยัง
เอาคอยคือเฮ็ดคักให้สัตว์
บ่
ครับ
เอาว่าแม่นเอาแล้วได้นี่
มึงบ้าก็กูเนาะ
แต่ว่าส่วนถือคนอยู่ดิ
กูละ กูบอกว่าอย่าบ้าคือยายหน่อยยายหน่อย
ผู้รักผู้ใหญ่คือว่าเพิ่นลงรถตู้มาแล้ว
มาแล้วครับตอนนี้เพิ่นกำลัง
เห็นรถตู้จอดอยู่ว่างหัน
กินกาแฟอยู่
โอ้กินกาแฟอยู่
กินกาแฟอยู่
กาแฟ
ตารางอีกบ่โดน
กินกาแฟ
แมนครับ
เอ่อวันแฟนอยู่
กาแฟสลัดท่านใช้บ่
กินกินกาแฟจอยจอยแขก
ไปคุยบ่แข็งบ่ เอาก่อนที่ไปให้เจ้าภาพเปิดการเปิดงานครับเขากับมีเอียงมาฝากพี่ตอนน้องเอารับชมได้เลยครับ
ครับ ครับ
เงินบ่
ไม่หยังล่ะ
เดี๋ยวหน่อยกูมาบัดทีนี้ ค่ะ
อ่าโอเค โอเคตอนนี้มันเป็นสาวขายอ้อยอยู่หนึ่งนาที
เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้จะมีคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เตรียมตัวนะครับใครตามสคริปต์